ยางตัวนี้มันเป็นยางขอบสิบสอง ร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบถ้าคนงัดประจางมันก็จะงัดยากขนาดเลยนะครับตัวนี้นะ ก็ ก่อนอื่นเขาก็ต้องคลายสอนออกก่อน เอาสอนลมตัวนี้ออกก่อน นะครับ เราต้องกดยางให้ลง แต่ถ้ากดจะอีนี่มันลง ขาเหยียบ เอาขาเหยียบก็มันลงนะครับตัวนี้นะมันลง เราต้อง ใจเล็ก ตัวนี้ นะ ต้องงัดจี้ไปเรื่อยๆ ไปให้มันรอบเลยก็ได้ นะครับ ที่ ที่ผมงัดนี่ผมไม่ได้งัดออกผมงัดให้มันให้ยางมันรุดรุดจากขอบก่อนนะครับ ใกล้ละแหนมน้อยเดียว อ่าเรียบร้อย ต้อง ย่าฟังเพ่ แล้วก็ย่าฟังเพ่ตัวเอง ต้องย่าทั้งสองฟัง บ้านมันจะงัดยาก นะครับ เริ่ม อันนี้บ่มีการตัดต่อนะ ก็จะงัดประมาณนี้นะครับ ต้องงัดให้มันลงตึงสองข้างนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะ มันก็จะรูดได้นะครับ รูดได้ เป็นเจ้าอี้นะครับ ก็รูดได้ ก็ถ้ามันรุด ถ้ามันรุดจากขอบแล้วก็เขาก็งัดเหมือนยางที่มียางในได้เลย ง่ายๆ ยิ่งยางมันใหญ่มันก็จะงัดยากขึ้นนะครับ แต่ถ้ารู้วิธีมันมันก็จะงัดไม่ยาก นะ ก็จะประมาณนี้ ก็เรียบร้อยนะฮะ ข้อควรระวังนะครับก็ เราต้อง ตัวนี้นะครับ เราต้องอ่า จะได้อะ ระวังขอบ ระวังขอบหมู่นี้ อย่าไปให้มันเป็นหอย ถ้ามันเป็นหอย มันก็จะบ่ค่อยมีปัญหาถ้ามันเป็นหอยเมื่อใดมันก็จะชอบมีปัญหานะครับเนาะ ก็ ถ้าบ่อั้นเดี๋ยวยางมันจะซึม ตอนเราใส่ยางเข้าไป เราก็เอาน้ำใส่หน่อย ว่า มันจะ มันจะหัวก็ถ้ามันหัวถ้าเราเติมลมแล้วถ้ามันหัว มันก็จะ มันก็จะมีลมออกมาเลยแน่ เหล็กตียางมันหัวมันก็น่าจะเป็นตัวนี้นะครับเนาะ อืมเจอเจอสาเหตุแล้วนะครับ งัดออกมาก็จะเป็นตัวนี้นะครับเนาะ ก็พอตั้งเนาะเหล็กก็จะยาวประมาณ ก็ยาวอยู่นะ ในเป็นเหล็กกลนะครับเนาะ ก็ยาวอยู่ ก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนเปลี่ยนทิ้งไปเลยนะครับ เปลี่ยนทิ้งไปเลย ก็โดนไปสามสองสามตีสองสามจุดแต่จุดหนักๆก็คือจุดนี้นะครับเนาะ อันนี้ก็ยังไม่ถึงไหนเตืออันนี้อันนี้ยังไม่ถึงไหนเตือนะครับ ก็มีตัวนี้นะครับตัวนี้นี่ถึงไหนเลย ก็ประมาณนี้ ก็ ตอนประกอบ ตอนประกอบเข้าไปก็เราก็เอาออกจะได้ก็ใส่เข้าไปจะอั้นนะครับมันก็บ่ยากนะครับเนาะ โอเคคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ เดี๋ยวมีคลิปถัดไปอยู่นะครับตีคลิปอ่าเราจะใส่ยางเข้าไปเหมือนเก่านะครับ ตอนใส่นี่ง่ายครับตอนใส่บ่เหมือนตอนเอาออกเพราะตอนเอาออกนี่ยางมันขึ้นขอบถ้าเรากดบ่ลงขอบมันจะงัดบ่ออกนะครับ ก็อันนี้ก็ผม ก่อนหน้านี้ผมก็เคย บ่เคยงัดนะครับเตะแล้วก็เอาไปให้ร้านรถยนต์งัดให้นะครับก็ มันก็เสี่ยงตังไป รอบก็หกสิบบาทแปดสิบบาทก็แต่ละตีก็บ่เหมือนกันนะครับเนาะ ก็อันนี้ก็เป็นยางเบอร์ หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบขอบสิบสองนะครับเนาะงัดได้นะครับงัดได้ ครับผมฝากไว้ตรงนี้นะครับขอบคุณครับผม เดี๋ยวมีคลิปถัดไปนะครับ คลิปอ่าตอนใส่ยางนะครับเนาะ